เกิดเป็นคนก็ให้เป็นคนแท้ๆอย่าสิแวเข้าป่าเด้อ เกิดเป็นคนคนให้มันเหนียวตุ้ยเขาจึงเอิ้นว่าคน สวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี ช่องน้องใหม่คนมักหวยรวยๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้แฟนๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับเด้อสวัสดีปีใหม่ ครับมื้อนี้แอดก็สิมี เลขดีๆมาฝาก สองสามเจ้าครับงวดที่แล้วก็บ่ได้อันนั้นนะครับ ผมเฮ็ดมา โทรมาบอกผมสองงวดสามงวดแล้วมันบ่เข้าหลายผมก็เลยบ่ บอกงวดนี้เขาเจ้าโทรมาบอกอีกครับจังเลขปู่เก็กก็บ่เข้าครับงวดที่แล้วก็บ่เข้า แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วครับทั้งเลขฝันเลข พญาบึ้งอ่าบึ้งบึ้งสุรินทร์นะครับ พญาบึ้งสุอยู่สุรินทร์บ้านตาพรมตาพามอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นคาบขึ้นมาสามตัว แปดสองหกว่าซั่นบาดมันมันน่ะเลขมันออกหกสองแปดครับเข้าเต็มๆดัง กำลังเป็นที่ฮือฮากันแล้วครับเลขพญาบึ้งตัวนี้ แต่ว่าถ้าผู้ใดเบิ่งในคลิปก็คงสิรู้นะครับเนาะอืมบึ้งเนี่ยหลายแท้ๆบึ้งแต่อันนี้ ผมก็บ่ได้ไปติดตามหรอกครับตัวอื่นผมก็เอาถ้าเอาตัวเดียวตัวมันที่ถูกงวดที่แล้วล่ะครับ มันถูกคักๆเนาะครับเพิ่นเพิ่นคาบขึ้นมาแปดสองหกผู้ใดเข้าเบิ่งก็คงสิเห็นนะครับสำหรับพญาบึ้ง อ่างวดนี้เพิ่นก็ได้มาแต่ว่าเพิ่นว่า ได้ขึ้นมาสี่ตัวครับงวดนี้เลขสี่ใบพุ่นครับมาเรียงกันให้เบิ่ง เดี๋ยวผมสิเอาให้แฟนๆเบิ่งนะครับมาเฮามาไล่ไปทีละช็อตกันนะครับเนาะอ่า เลขแรกรถเพิ่นว่านี่เลขเลขแรกรถก็คักคือกันมาจากทางหนองคายเพิ่นว่า คันออกตัวนี้สิเอารถแลกเอาเลยนี่เลขตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ นี่ครับ เลขแรกรถว่าซั่นเพิ่นว่าเลขตัวนี้ห้าเก้าเจ็ดว่าซั่น ถือกถือกใจก็ จวดจาดฟาดบึ้มแล้วนะครับเด้ออ่า เลขแรกรถพะนะเพิ่นว่า ครับ เนี่ย บ่มักก็ผ่านนะครับเด้อผู้ใดบ่มักก็ได้ ครับเนี่ยเลขปู่เก็กเพิ่นบ่เข้าหรอกครับงวดที่แล้ว เพิ่นสิเข้าเลขปู่ศรีสุโธพุ่นน่ะ อ่าปู่เก็ก เพิ่นก็เข้ามาสองสามงวดพุ่นล่ะครับเนี่ยเพิ่น โทรมาบอกผมผมก็ เขียนไว้เอาตัวสีแดงๆได้เขียนไว้ให้เบิ่งรถเนี่ยนี่ ครับ นี่ผมก็ อยู่ในรถเนาะครับเนาะอ่าเนี่ยเรียกปู่เก็กครับ ปู่เก็กอ่า ข้างบนเพิ่นให้แปดสองสี่ ข้างล่างหกหนึ่งครับเนี่ย เลขปู่เก๊กนะครับ ส่วนมากเพิ่นให้ล่างออกบนให้บนออกล่างเลขปู่เก๊กเนี่ย ครับ ผ่านไปเนาะครับเนาะ ผมก็จะไปหาเน้นๆเอา ครับ กับเลข เจ้าของฝันเองเนี่ยครับผมฝันเองแอดฝันเองเนี่ยฝันเห็นพี่น้องเพิ่นมา บอกนั่นแดงจึ้งครึง ก็จัดเข้าไปแล้วล่ะครับ ถือกะจังว่ากันตัวนั้น ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เลขเลขฝันเพิ่นคือกันนะครับนี่ฝันคือกันนี่ ผู้ใดอยู่ในช่องทาง เฟซทางหยังเพิ่นสิเห็นอยู่ดอกครับนี่ตัวนี้ เพิ่นใช้ชื่อว่าสุเทพล่ะครับสุเทพคงบุญวาทย์เข้าไปเฟซ เบิ่ง ในเพิ่นโลดครับเพิ่นสิมีตัวเลขอยู่ในกลุ่มหวยกลุ่มฝันแม่นๆเพิ่นล่ะครับ เพิ่น จะโด่งดังอยู่ งวดที่แล้วเพิ่นก็ เขียนให้ครับหนึ่งหนึ่งเก้าพุ่นน่ะเพิ่นถูก หนึ่งหนึ่งเก้ากับหกสอง สองตัวเพิ่นให้ เลขสามตัวหนึ่งหนึ่งเก้าครับงวดที่แล้วเข้าของเพิ่นครับ เนี่ยบัดหาฮอดหูฮอดแล้วมันสิเข้าซำบ่บุนี่งวดนี้เพิ่นก็ได้มา สิบห้าหกห้า สามหกห้าครับสามตัว นี่ครับ เข้าไปเบิ่งทางเฟซก็ได้ครับ เข้าชื่อเพิ่นโลดเด้อชื่อสุเทพ คงบุญวาทย์ว่าซั่น เนี่ยเพิ่น ให้มาสองสามงวดแล้ว ครับ ผ่านไปเนาะครับเนาะ อ่ามาเอาเลขฝันของ ของผมเองเนี่ยของแอดเองนี่แหละบัดนี้เนี่ยฝันนี่ฝันว่าผู้เพิ่นตายไปแล้วตายไปเป็นปีแล้วล่ะครับ บ่เห็นเห็นจักเที่ย เพิ่นว่าสิมาหยอสวงจักมื้ออยู่ว่าซั่นอยู่ในฝันว่าสิมาหยอสวง ผมนี่ล่ะ ของแอดนี่ล่ะวันนี้ผมได้ว่าว่าสิมาหยอสวงให้หยังมาแล้วก็บอกเราไปหยังเพิ่นก็เลยบอกครับ บอกเขียนเอาปากกาแดงแล้วเขียนให้แดงคือจังเขียนให้เนี่ยคือ แอดเขียนให้เบิ่งนี่แหละครับเนี่ยตัวเดียวครับ ศูนย์หนึ่งว่าซั่น คือติดไม้ติดมือไว้นำแน่เด้อครับเด้อผู้ใดมักก็ได้ ครับ เนี่ยเลขฝันของแอดเองนะครับนะ มาสุดท้ายนี่บัดเฮามาเบิ่งพญาบึ้งอยู่สุรินทร์นี่แหละครับ ที่ทุกคนรอคอยครับ ก็ว่ามันสิบ่ได้ดอก ถ้า จำจำผมก็โทรไปหาเขาเจ้าตลอดนะครับ ทุเที่ยเพิ่นสิเอาวันพระนะครับ เนี่ยพญาบึ้งตัวนี้แหละครับ ผมก็ไปเอาแต่ตัวมันถือกนี่แหละครับงวดที่แล้วมันได้ตรงๆนะครับ ได้คาบขึ้นมาสามใบแปดสองหก บัตรเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมันออกหกสองแปดงวดนี้เพิ่นก็ได้คือกันครับ มาครับ มาแล้วครับ เนี่ยงวดนี้ได้สี่ใบเลยครับ เพิ่นคาบขึ้นมา เพิ่นเลี้ยงไว้ให้แบบนี้เลยครับ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปยาวๆคลิปเต็มๆก็สิเห็นเลขแบบนี้แหละครับ อันนี้พญาบึ้งสุรินทร์เนาะครับเนาะเพิ่นสิคาบขึ้นมาแบบนี้เลย พิจารณาเอาเองครับ ไปตัดหน้าตัดหลัง เอาเฮ็ดประหยัดเอาครับ ครับ ครับก็มีส่ำนี้ล่ะฝากฝากแฟนๆนะครับเนาะครับท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอให้แฟนๆ เอฟ ซี ของช่องคนมักหวยนะครับ ผู้ที่กดติดตามผมเก้าคนสิบคนนี้ละผมก็บ่ได้หวังยอดไลค์อิหยังหลายดอกผมได้มาก็แบ่งปันพี่น้องไปครับอ่านี่แหละครับพญาบึ้งที่เด็ดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิเอาให้ดังกว่างวดก่อนพุ่นงวดเนี่ยขนาดงวดก่อนนี่มันออกเป็นตัวโต๊ดครับเพิ่นได้แปดสองหกมันออกหกสองแปดนะครับงวดนี้คาบขึ้นมาสี่ตัวครับยามมื้อเช้าเพิ่นจังไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะมันเรียงกันอยู่เพิ่นมาเปิดเอาเบิ่งเพิ่นก็ได้แบบที่เห็นนี่แหละครับ ครับถ้านี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมให้แฟนๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนโชคดีมีชัยครับเด้อปีใหม่แล้ว ให้รักษาสุขภาพร่างกาย มันแฮ่งหนาวครับหาเสื้อผ้าหนาๆห่มให้อุ่นๆนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ครับผม สวัสดีครับ